มาถ่ายใกล้ๆ เพีย
เอา พาก
เอาไป
เอาละ พากติล่ะ
สิพากจังได๋ เอาวิดีโอแล้วจั่งไปพากก็ได้
โอ้ย ไปพากว่าเจ้าของ
นี่
ก้อนอีหยัง
อันนี้คือก้อนเชื้อเห็ด
เห็ดหยัง
นางฟ้า เชื้อเดินเต็มที่แล้วเรียบร้อย
เปิดมื้อใดบัดนี้
เปิดมื้อนี้ล่ะ
<laughs>
เปิดจังใดก่อน บ่ต้อง
หมุน
บ่ต้องถ่ายหยัง ตัด
เออ ไปเลยแล้วนี่ตัดเอา
เอา มัน นี่ไง แกะออกมาแล้ว แล้วก็ต้องขวดอันนี้ออก
ขวดอะไรเนี่ย มันคืออะไร
เม็ดข้าวฟ่างออกดิ เอา มันสิออกมาเบิด ปึ๊บ สะอาดแล้วเนาะ
สะอาดยัง
สะอาดแล้ว
โอเค ก้อนต่อไปได้ละ
พอตัด ตัดก่อน
เออ
ตัดยัง
ท่านผู้ชม
บอกให้ตัดไหม
นี่คือท่านผู้ชมที่ดี
ตัดไป
ตัดแล้ว ตัดแล้ว
ตัดใส่ดอก บ่ทันเห็นกด
เออนะ ไปรถ
เอา
ก้อนที่สอง
คลิปเฮาเนี่ย
ก้อนที่สอง
ขาวจุนพูนอยู่
<laughs>
เป็นตะเกิดอยู่ดอกเนาะ บ่มาขวดซอยหน่อยติ
เอา ขวดโลด ต้องมีหนึ่ง มันบ่ได้หนัก กระเทียมใส่ฟาง เกิดอีก
บ่ มันบ่แม่น เอา มันขวดเลิกเกินไปบ่ มาซ้ำนี่ มันก็ติดมาซ้ำนี่เนาะ เนาะ เนาะ
ก็มีว่า อัน ขวดหลายๆ เนี่ยสิครับ ข้าไปกิน
ปวดขาอยู่เด้อ สิคาบเล่นบัดนี้ละ เล่งไว้ก่อน
เออ เอาซ้อนขวดๆๆ บัดนี้ ยกออกมาหยัง ขวดเลย เออ
เอา มันก็เหี่ยลงเนาะ ปวดขา สำเร็จไปแล้ว 80 เปอร์เซ็นต์
กำไรขาดทุนก็อีกเรื่องหนึ่งแม่นบ่
แม่น ที่แน่ๆ ให้มันเกิดก่อน
แล้วบัดนี้หดน้ำจั่งใดบัดนี้ ไปศึกษามาแล้วแม่นบ่
ศึกษามาแล้ว
อิหยังวะ สตันอิหยัง
อันนี้มันคือเลิก มันคือบ่เลิก
ก้อนนี้ไปเพาะเห็ดฟางได้เด้ เดี๋ยวเบิดอันนี้ก็ไปเพาะเห็ดฟางบัดนี้
คือว่าซุมนี้สิเคลียร์เลิกเกินไป
นี่คือก้อนเห็ดนางฟ้านะ
นะ
แล้วเรา
บ่มีขับ
นี่ เว้าสวนอีกเลย นี่คือก้อนเห็ดนางฟ้า ถ้าใช้เพาะเสร็จแล้ว ผมเห็นเขานำไปเพาะเห็ดฟางได้นะ ก็ต้องลองดูว่าได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้เพาะเห็ดนางฟ้าก่อน แม่นเห็ดนางฟ้าหรือนางรม
นางฟ้า ตั้งกล้องใส่คนคักๆ
ไปโพสต์ในยูทูบ โพสต์ในเฟซบุ๊กเรียวเลย คือหน้ายาวให้เราเฮ็ด ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาแกะเห็ดฟาง บ่แม่นเห็ดฟาง เห็ดนาง เห็ดอิหยังก่อ เห็ดนางฟ้า <coughs> คือ นี่ก็คือ เจ้าของธุรกิจ
เปิดธุรกิจเลยติ
เจ้าของธุรกิจ ธุรกิจเล็กๆ
มันมีอันเลิกอันตื้น
ฟ้าวแกะเด้อ น้ำสิล้นถัง แล้วก็หดน้ำอยู่บัดนี้
แม่น
แต่หาผ้าหาหยังมาปกบ่ ปกบ่ให้แสงเข้าบ่
ปกให้มันอับชื้น
เฮ้ย อีขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
เฮ็ดหยังก็อยากรู้ไปเบิด
มี พันมี เอาคลิปเงียบแล้วเดี๋ยวนี้
หยังคลิปเงียบ
คลิปมันเงียบ ต้องหาแนวเว้า ซุมนี้ก็คือบ่เอามาวางไว้ทางล่าง
โอ้ ก็แกะอยู่แหมเนาะ
นี่เด็กก็เลี้ยงเนาะ
ก็เลี้ยงลงหาแม่
โอ้ย ตากล้องอยู่เนี่ย ใส่ตากล้องอยู่เนี่ย
บอกให้ถ่ายสั้นๆ บ่ได้บอกให้ถ่ายยาวนะ
ไอ้ขี้เลื่อยตัว เขา
ไม่รู้
เอาขี้เลื่อย ขี้เลื่อยมาใส่ก้อนแล้วก็มาอัด อัดใส่ถุง แล้วก็เราก็เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งแล้วก็เอามาเป็นก้อนจั่งซี้ ก็มาหยอดเม็ดข้าวฟ่างที่มีเชื้อเห็ด แล้วก็บ่มไว้ เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ อันนี้ก็สำลี ทางหน้านี่สำลี มาอุดไว้ อุดบ่ให้อากาศเข้า แต่ให้ระบายอากาศได้ นี่ มันคือฝาอีก เก็บฝาอันนี้ไว้เด้อ หาได้ใส่